วันนี้ไปที่ใดก็พบคนดูจิต และมีการสอนดูจิตกันอยู่ทั่วไป แต่การดูจิตรวมทั้งการทำวิปัสสนากรรมฐานด้วยอารมณ์กรรมฐานอื่นๆ เป็นงานที่ละเอียดประณีตมาก จึงเกิดการสอนและการดูจิตที่ผิดพลาดให้เห็นได้เนืองๆ ส่งผลให้บางคนถึงกับสำคัญตนผิดว่าบรรลุคุณธรรมชั้นสูงถึงขั้นหมดความยึดถือจิตแล้ว ทั้งที่ยังละกิเลสใดๆไม่ได้เลย ทำได้เพียง 1. การหลงอยู่ในโลกของความคิด เช่น คิดเรื่องจิตว่าง ความว่าง ความไม่มีอะไรเลย การไม่ยึดถืออะไรเลย เป็นต้น 2. การหลงนิมิตภายในที่จิตปรุงขึ้นเอง เช่น โอภาสคือแสงสว่าง การระลึกชาติ การรู้อดีตและอนาคต การเห็นภาพหรือเสียงหลอกลวงต่างๆที่จิตหลอนขึ้นเอง 3. การหลงนิมิตภายนอกที่จิตออกไปรู้ไปเห็น เช่น การเห็นผีสางเทวดา นรกสวรรค์ การรู้จิตคนอื่น และการได้ยินความคิดของผู้อื่น 4. การหลงกับอาการปีติ เช่น อาการตัวลอย ตัวเบา ตัวโคลง ขนลุก และความรู้สึกวูบวาบ 5. การหลบเข้าไปอยู่ในภพละเอียด อันเป็นสภาวะที่ผู้ปฏิบัติหลงสร้างขึ้นมาเอง เช่น ความว่างภายใน ความว่างภายนอก และการดับความรู้สึกนึกคิดชั่วคราวระหว่างการเข้าสมาบัติ ซึ่งเมื่อหลงอยู่แล้วจะรู้สึกสุขสบาย ไร้ทุกข์ ปราศจากกิเลส เกิดสำคัญผิดว่านี่เป็นทางบรรลุมรรคผลนิพพาน หรือนี่คือนิพพาน ซึ่งจิตสามารถเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยได้จริง หรือ 6. การปล่อยให้กิเลสผลักดันจิตอย่างอิสระ โดยไม่ยอมรับรู้ถึงกิเลสนั้น จนขาดอาจารสมบัติ คือระเบียบแบบแผนความประพฤติอันดีงาม เพราะคิดว่านั่นคือความไม่ยึดมั่นในสิ่งทั้งปวง และเมื่อคิดว่าตนเองบรรลุมรรคผล หรือหมดกิเลสแล้ว ก็มักฟุ้งซ่านอยากสอนผู้อื่น บางคนถึงกับเที่ยวไปตามวัดหรือสำนักปฏิบัติต่างๆ ทั้งที่ไม่มีใครเชิญ แล้วประกาศลัทธิของตนด้วยความฟุ้งซ่านในธรรม หรือด้วยความอยากใหญ่ ก็มีให้เห็นอยู่เนืองๆ การกระทำเช่นนั้น พาคนที่ขาดเหตุผลและไม่ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้หลงผิดตามไป